stream ได้ยินเสียงอะคงมีแบบ ไอ้เหี้ยพวกเหี้ยนี่แม่งเล่นมุกเหี้ยอะไรกันวะแม่งอะไรกันวะไอ้เหี้ย
เอองงเหมือนกันงงเหมือนกันอะไรกันครับเนี่ย
เดี๋ยวนะแล้วทีมกู no carry
ชิบหายแล้ว <laughs> ไม่มีทีม carry ไม่มี no carry ไอ้ชี้ตะกี้มึงกดไวโอไม่ใช่เหรอ
กูยืนเลยคนเดียวเนี่ย
เฮ้ยสัตว์
อะไรเนี่ย
ไอ้ยามันออกของตาไปเทพโอ้โหแล้วเจอซูเปอร์แมนแอนแอนนี่แหละมาดิมาดิมาดิ มาดิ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  โอ้ยเหี้ยกูไม่เล่นกับมึงแล้วกูไม่เล่นกับมึงแล้ว เรียบร้อยไป
First blood.
มึงมาทำไมไอ้บ้านนาเราน้องเหรอครับพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูรู้เลยเรื่องอะไรกูรู้เลย สรุปนี่มาร้องเพลงหรือมาเล่นเกมวะเนี่ย นั่นไง จบไหนว่ามาจบบนเหรอ
เรามาอยู่ฝั่งฟ้า
โอเคจบบนนะบายจบบน งานมีประเด็นอะไรกันอีกแล้ววะเนี่ย วีล่าการนะครับพี่ ซูเปอร์แมนกลางแล้วไบร์ทอยู่ไหนวะเฮ้ยระวังไว้ตรงแอลซ้ายนะระวังนะ เฮ้ยอยู่บนแล้วโอเค ชิบหายละไปละแง่
มันจะมาฉุดกระชากลากกูอีกแล้ว
บายยังอยู่บนนะอาจจะตีมังกรเล็กเร็วๆนี้ แต่ก่อนเนี้ยแต่ก่อนอื่นนะถอยก่อนซูเปอร์แมนมา
แตกต่าง
<laughs> วีล่ามาเรียบร้อยวีล่ามาชีวิตเปลี่ยน
วิลาสลายโย
ยัย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยแม่งไม่รู้ว่ากูอยู่พุ่มไม้กูกลับก่อนละ ข้างล่างมันเป็นไงบ้างวะเนี่ย งัดเรียบร้อยเปิดโหมดเท่งครับจังหวะนี้คุณเวเลสจังไงครับไป1ที2ทีโอ้โหนักความเทพแต่ได้ double kill ไปจังหวะนี้ตอนนี้เหลือทอนกับแกครับโอ้โหกูเป็นภาคเลยวะเนี่ยมาเล่นเกมหรือมาภาควะเนี่ย
มึงพากันสภาพตอนนี้อยู่ไหน
อยู่ในบ่อดิ
ไม่ใช่กู เฮ้ยอย่ามาอยู่กับกูอีเวน
เฮ้ยมาแล้วซูเปอร์แมนอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยมันดูดแล้วดูดแล้วอุ้ยอุ้ยพ่อดูดพ่อดูด
อย่าเป็นเต้กูนะใจอย่าไม่
เฮ้ยนิดเดียวเองเฮ้ย ยาต้องอยู่ในการคำนวณมากกว่านี้นะ ไหวละแงนแงนต้องอยู่ในการคำนวณมากกว่านี้นะสำหรับการงานตะกี้เนี่ย
มึงเอาไหม เดี๋ยว
มาดิมึงดึงมาดิมึงดึงมาดิโอ้มึงดึงมาดิโอ้โหมึงดึงมาดิมึงดึงมาดิมึงดึงเข้าไปอ่ะกูเข้าไปแล้วเข้าแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วโอเคจังหวะนี้เข้าได้ โอ้ยกดอันตีไม่ได้กดเป็นอันตีไม่ทัน หนีเฉยเลย
กับดักที่ถูกต้อง
ถ่าย อยู่ตรงนี้ ก็ล็อกค้าปลอมเลยเนี่ย ก็ล็อกค้าปลอมเลยเนี่ย
ให้มันพุ่งมารับรองกันตายแน่ๆมาทำไมแอร์บ้านอะน้อง
เฮ้ยอยู่นะครับ
ลงกำลัง ลงมาลงไปแล้ว
ไปแล้ว
มาอยู่กับกู
ได้เวลา
วิล่า
ได้เวลา
วิล่า
จีหอย
สวย
ตืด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 
มาสวย แอปปืนโปรโมชั่นใหม่จากอเลสเตอร์
นี่ต้องซื้อสองแล้วต้องซื้อสองแล้วต้องซื้อสองแล้วเฮ้ยโอ้ยเหี้ยดึงโอ้โหเหี้ย
เอานี่ก่อนตีเตรียมเลยนะว่า
หน้าใครวะตะกี้เนี่ยเสยไปหนึ่งที
นำมาสิขู่
ตีดีกว่า
ใครจะแก๊กตังนี่มา เขาตอบ
อย่ามาท้าหนูอย่ามาท้าหนู
ทำไมมึงจะมาดูเหรอมึงจะมาดูเหรอมึงจะมาดูเหรอเอ้ยเดี๋ยวขอไปช่วยด้วยอ้าวมึงดึงอะไรกูเนี่ยมึงดึงอะไรกูเนี่ยฮะมึงดึงอะไรกูมึงดึงอะไรกูมึงรับสถานะทำไมล่ะพี่ฮะมึงสถานะทำไม ชิบหายละเอามา skill ไปล็อกเคลียร์คิวเอ้ยซูเปอร์แมนแม่ง no
จังเลย
มึงมานี่ดิมึงคิดว่ามึงห้าวมากเหรอ มานี่มานี่นี่มานี่ดิเดี๋ยวคิดก่อนแป๊บนึง คิดก่อนไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ไม่มีสติ
เฮ้ยซุปมาแล้วนะซุปมาแล้วซุปมาแล้วนี่นี่นี่ตรงนี้
อะไรวิล่าเดี๋ยวกูก็ล็อกคืนเลย เอ้ยอย่าชวนนะ
มาแล้ว มาผักดีไปผักมาดีไปผักมาดีเอ้ยผักมาดีผักมาดีผักมาดี
เรื่องปิด
ใช่ไหมคุณใช่ไหมว่าเป็นโอเค
ไม่รู้
การเล่นบนสลับบ้านเกี่ยว
เคลียร์กลางอย่างนี้ไม่ เฮ้ยเดี๋ยว ไอซูเปอร์แมนอีกตัวเนี่ยเดี๋ยวได้เจอดีกันแน่
เดี๋ยวกูไปเคลียร์เลนบนให้
แน่ผักมีประโยชน์เอ้ยผักมีประโยชน์
เดี๋ยวล็อกเท้าป้อมเลยเนี่ยมันไส้
ผักมีประโยชน์ทำไมกับพี่เนี่ยเรียบร้อยเนี่ย หมันไส้ละ
ดันอยู่ได้รำคาญ
ทิ้งป้อมแล้วเนี่ยกูทิ้งป้อมกูหลายรอบแล้ว
เคลียร์บอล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  ยาวเอาคืนเอาคืน
ได้เลย
ล่างล่าง
เสร็จเสร็จเนี่ยเสร็จเนี่ยเสร็จใครอะเสร็จมันนี่แหละเสร็จเรานี่แหละ
โอ้ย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 ด่วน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 
เรียบร้อย
ไม่เออ
เอาเลยเอาเลย เสร็จใครละเสร็จมันนะดิ <coughs> อุ๊ย มาดิมาดิมาดิโอ้ยหนีทำไมอะพี่
มีแฮร์รี่เติมแฮร์รี่ไหมล่ะ
อยู่กันสองคนเลยนะข้างบนเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะ
ปรับปรับปรับ
ไบร์ทไหนวะ
วิ่ง
แล้วเอล
ไม่รู้อะคุมแล้วอะดันสองป้อมคุมแล้ว
ก็โดนไป มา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 ทายาโดยาโด
เดี๋ยวข้างล่างเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย หนุกกันมากเลยโอ้ยเจ็บ
แล้วเรามีการชุบไปถูกกันอยู่
นี่ไงจูบกันเนี่ยจูบกันในป้อมไหมตอนเนี้ย ชิบหายละชิบหายละเออ ล็อกเรียบร้อยมาดิมาดิมาดิเฮ้ยพ่อมาแม่มาดิไม่ได้พ่อมาโอ้ย
お前はもう死んでいる。
ปวดมากนะใช่ไหม ปวดมากนะใช่ไหม เฮ้ยเอามันมาเยอะมันอยู่เยอะมันอยู่เยอะ
พลังติ้ว
มึงฟังดีๆนะ
ว่า
นั่นดีๆนะ
เนี่ยฟังดีๆนะฟังดีๆนะฟังดีๆนะแม่งมาเอาขนาดเนี้ย ปลักเป็นอย่างดี
เอาไหมเอาไหมดีนะดีนะดีนะ
ได้นะได้นะ
ทางไประวัง
ได้นะได้นะ
บอกว่าเขาจะดึงมันไปตอนไหนกัน
นี่ไงดึงแล้วนะ เอาแล้ววะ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 กูได้ให้กูได้ให้กูได้ให้ไอ้นี่ก็อีกตัวหนึ่ง เลือดกูเต็ม แล้วดูซูเปอร์แมนดิแม่ง ดันไปเรื่อยๆแหละ โอเคสวยตะกี้นี้สวยมากสวยพี่สวย
รอแค่กระโดดอยู่ตั้งนาน
มึงเปิดกากมากเลยนะ
ดันป้อมรัวๆเลย
เดี๋ยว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 
ซุปมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วพ่อมาแล้วถอยเลย
ข้าเป็นของเจ้า
เดี๋ยวกู
ไป
ไปแล้วไปแล้วแม่งมาเยอะแล้วถอยเลยถอยเลย
ไปตอนนี้
มึง
บอกเลยถ้ากูเป็นฮีโร่ตัวนี้ หมุนโคตรปวดหัว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มาแล้ว
何？お前はもう死んでいる。
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคน Mission Impossible ว่ะ แต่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  แต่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 
อยู่กับเราอยู่
โอ้ยโยนแจกกันที่หมายเลย โอ้ยตายบอกเลย
เต็มที่
MVP ก็ได้แก่คุณโฮชิสกุโนะเนี่ยนาคอส MVP อะไรวะเนี่ย ไม่เงยเมชาเทมป้าเนี่ย สุดยอดเลย Mission Impossible ของแท้เลยครับจังหวะนี้
โอเคเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าบ้าคิว
อย่าบ้าคิว โอเคครับก็สำหรับ ROV Review Skin Data นะครับผมลืมชื่อ skill ขอโทษด้วยนะครับผมก็ต้องขอตัวกันลาไปก่อนนะครับใครชอบมากกด Like กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนครับ See you again next time bye bye ครับผมอย่าลืมกดติดตามคุณโฮชิซากุโนะนะครับแล้วก็คุณยะนะครับผมเนาะลูมิเนะแล้วก็คุณก๊อฟไม่มีช่องนะมีแค่ช่องโฮชิอย่างเดียวนะครับผมเนาะโอเค bye bye ครับผม see you again next time ครับต่อไปครับ skin ต่อไปคือ skin ของน้องซินเนเชียนะครับ bye bye ครับ